ความผิดนั้นเอาไว้เป็นครู ฝึกคนมาตั้งแต่มาอยู่นี่ ดูดิ ยังไม่ได้ก็คุณสมบัติอะไรมานั้น เนี่ยมันจิตใจไม่มีธรรม ถ้าจิตใจมีธรรมนะอ้อทำยังไงเนาะจะ อ่าดีทำยังไงเนาะเออ อันนี้พระมาลงปฏิโมกข์ก็ไม่ใช่น้อยเป็นร้อยสองร้อย เอามาเรามานึกขึ้นด้วยดิ สิ่งใด ไม่สำคัญ เขาจะมาบ่ ลองคิดตรงนี้นะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ญาติโยมควรปฏิบัติอย่างไรต่อสถานที่ คนไม่มีศีล ไม่มีความองอาจ ไม่มีความกล้าหาญคนไม่มีศีล คนมีศีลน่ะมีความองอาจกล้าหาญ ด่าก็ด่าเป็นยังไง ติก็ติเป็นยังไงติของไม่ดี เออ ด่าก็ด่าเป็นยังไงด่าของไม่ดี ลงไปด่าของไม่ดีอันนี้แหละสิ่งใดดีนะไม่พากันทำ สิ่งใดบ่ดีอ่ะโอ้ยบ่เฮ็ดบ่ทำมันจะได้รู้ได้ฉลาดหรือเปล่า ไม่มีความฉลาดสักทีอ่ะไม่เฮ็ดไม่ทำ ให้ถ้าทำขึ้นเมื่อไหร่ความฉลาดจะมีความก้าวหน้าจะมีความฉลาดขึ้น เออ ลงไปยังไง คนงานเลยว่าบ่มีความรับผิดชอบ แทนที่เมื่อวานได้แทนที่พากันตั้งโต๊ะตั้งนั้นไว้ เออ พากันหนีเผาตะเฮือน เพราะว่ากันบ่มีความรับผิดชอบโอ้วันอุโบสถคนทำอย่างไรนอไว้ก่อน ก็เห็นอยู่แล้วทำโน่นทำนี้ เออ นี่ถือว่า ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ได้ ก็ถือว่า อ่าไม่มีความหมายอะไรล่ะ การแสดงออกทางกายทางวาจาและทางใจ ประพฤติปฏิบัติอย่างไร เออในวันสำคัญ ควรทำอย่างไร เออ